สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่กิจกรรม
คูโบต้าพันแกร่งค่ะ
คูโบต้าพันแกร่งนะครับผมที่ไหนเอ่ย
อยู่ที่วัดท่าช้างอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีนั่นเองค่ะพี่นิก
อ่า ครับผมวันนี้นะครับผมร้านเราก็ส่งผู้เข้าสมัครนะครับผมแข่งขันสามท่านนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ
ใช่แล้วค่ะ โอเคค่ะ
สวัสดีคร
คัรับ
บเดี๋ยวพี่แนะนำตัวสักนิดนึงครับผม
อ่าผมนายฉลองชัยหันต้าถิ่นครับ
เป็นยังไงบ้างครับที่ผ่านเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายเข้ามาได้ครับผม
ก็ ดีใจครับที่ได้เข้ารอบแปดทีมสุดท้าย
อ่ามีการฝึกฝนเตรียมตัวมาอย่างดีเนาะ
ใช่ครับ
อ่าแล้วพี่คิดว่าจะผ่านเข้าไปถึงรอบลึกชิงชนะเลิศไหมครับผม
คิดว่าได้ครับเตรียมพร้อมมาดีครับ
อ้าว โอเคครับสู้ๆนะครับ
ครับสู้ครับ
พร้อมไหมครับผม
พร้อมครับ
ครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับผม
ครับ
จบกันไปแล้วครับกับการแข่งขันคูโบต้าพันแก่งเดี๋ยววันนี้เรามาสอบถามความรู้สึกของผู้เข้าแข่งขันของเราทั้งสามท่านกันเลยครับอันนี้พี่ๆรู้สึกเป็นไงบ้างครับกับการแข่งขันในวันนี้ครับ
ก็สนุกสนานดีอยากเข้าร่วม
อ่า
กับกิจกรรมนี้กิจกรรมนี้ดีมากครับ
รู้สึกดีครับ มีความสนุกมากเลยครับ
รู้สึกดีครับที่ได้เข้าร่วมในการแข่งขันนี้
หากมีการแข่งขันในครั้งหน้าเนี่ยจะมาเข้ารวมอีกรอบไหมคะ
มาเข้าร่วมอีกครับ
มาเหมือนกันครับ
พี่สมิทมาไหมครับ
เข้ามาครับ
อ่าไม่เข้าร่วมหมดเลย
อืมแล้วก็ในการแข่งขันในแต่ละช่วงอะค่ะในแต่ละด่านอะมีความยากง่ายต่างกันยังไงบ้างคะ
ตรงวนเป็นวงกลมอะครับ มันดูแคบไป
อืม
เช่นกันเลยครับ ตรงวงเวียนครับแคบไปหน่อยครับ
ช่วงโกยวงกลมมันจะยากนิดหนึ่ง
อ๋อ
อืม
เอกฉันท์นะครับตรงโกยวงกลมก็จะยากมากที่สุดนะครับผม
ใช่ ค่ะ
ก็ขอขอบคุณพี่ๆทั้งสามท่านมากๆเลยนะครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
อ่าเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับผมในสนามหน้านะครับผมวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวยงามดุดันไปอีก